เฮ้ยออกมาทำไมอะ ออกมาทำไม
รถมันสวยอะพี่
โอ้โหรู้ใจเลย เอ็งรู้เปล่าว่า วี โฟร์ Style Color เนี่ยไม่ได้มาร้านเรามาเป็นปีแล้วนะ จริง
สวย
สวยดีแหมรู้ใจพี่เลยนะเอาถือกล้อง แหม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Sax วัยรุ่นทำกิน อันนี้คือ วี โฟร์ สีไตที่ไม่ได้มาจากร้านเราไปเป็นปีแล้วนะครับเพื่อนๆโคตรสวยนะ
ได้พี่
ท่อฟูนะครับ ดูดิ อ๋อ ดู แต่ง R นี่ I R S R C S ตัวใหม่นะ สองข้างเลยนี่ทางนี้ด้วย นี่ นะ แผงคงแผงคอ ต้องสืบแล้วอ้าวสับข้าวไม่รู้เวลาเลยฮะ
โจโจ
ไม่อยากทำบอกเลย ไม่อยากทำ เรียกผมว่า Sax เกียร์เดียว เพราะถ้าถ้าอีเกียร์เป็นไง
หงาย
ไม่ยังไงอะพุ่งเลย ถ้าอีเกียร์คงไม่มีพื้นที่อะสวยเนาะ
จริงพี่ โคตรเท่
รถที่ผมพูดเลยนะ แต่การขับขี่นะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้สบายมากเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยถ้าความหล่อความเท่ความไฮโซผมให้มันคือเบอร์หนึ่งกับ Panigale Ducati วี โฟร์ เอส สีไตคัลเลอร์คันนี้แต่งเต็มๆเพื่อนๆ สภาพโคตรดี วิ่งหนึ่งหมื่นกิโล เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเพื่อนๆมาดู ดูยาง ดู ไม่จัด โออาร์มล้อมาเชฟโห ทุกอย่างคือแต่งมาครบนะ โคตรโหดดูอัปเตอร์ ดูฟิกเตอร์ดูคาร์บอน นี่เขาเป็นคาร์บอนเห็นยัง เห็นยัง
อืม
แท้ แผงคอ โหโคตรเอาเรื่อง นี่ นี่กระบัดโอลินไฟฟ้าโอ้ดูดิคุ้มไหม
ผมเลยของแต่งก็คุ้มแล้ว
คุ้มนะแต่ต้องมีตังค์จริงนะไม่มีตังค์ก็อย่าไปลึงทะลึ่งมาเลยกันนะ
ใช่
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทกับ Sax รุ่นกินสวัสดีครับ จ้า